C G N T V.
สวัสดีครับ พบกับผมชัยราช กิจเกื้อกูลนะครับ ในรายการ Living Life วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวใน พระธรรม สดุดีบทที่ เก้า ข้อ หนึ่งถึงสิบ ด้วยกันนะครับ
สดุดี บทที่ เก้า ข้อ หนึ่ง ถึง สิบ
ข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระยาเวห์ด้วยสุดใจ ข้าพระองค์จะเล่าถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าพระองค์จะยินดีและปรีดาปราโมทย์ในพระองค์ ข้าแต่องค์ผู้สูงสุด ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ เมื่อพวกศัตรูของข้าพระองค์หันกลับ เขาทั้งหลายก็สะดุด และพินาศไปเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เพราะพระองค์ทรงให้ความยุติธรรม และความเที่ยงตรงแก่ข้าพระองค์ พระองค์ประทับบนพระที่นั่ง และทรงพิพากษาอย่างชอบธรรม พระองค์ได้ทรงตำหนิบรรดาประชาชาติ และทรงทำลายคนอธรรม แล้วทรงลบชื่อพวกเขาออกไปเป็นนิจนิรันดร์ ศัตรูได้ถึงจุดจบในความพินาศตลอดกาล ส่วนเมืองทั้งหลายของเขา พระองค์ก็ทรงถอนรากถอนโคน และอนุสรณ์ของพวกเขาก็สูญไป แต่พระยาเวห์ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจ พระองค์ทรงสถาปนาบัลลังก์ของพระองค์เพื่อการพิพากษา พระองค์จะทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรม พระองค์จะทรงตัดสินชาวประเทศทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรม พระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่ง แก่คนที่ถูกกดขี่ ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งในยามลำบาก ผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ เพราะพระองค์มิได้ทรงทอดทิ้งผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์
สดุดีบทนี้เนี่ยที่จริงมีอยู่ ยี่สิบ ข้อ แต่ในเช้านี้นี่แบ่งเป็นเอา สิบ ข้อก่อนนะครับ สิบ ข้อนี้น่าสนใจมากเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าในแต่ละข้อเนี่ยพี่น้องสังเกตดีๆนะครับ คือ ผู้เขียนเนี่ยเน้นที่ตัวพระเจ้า แล้วแต่ว่าเน้นที่ตัวพระเจ้าเนี่ยในใจผู้เขียนก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ปัญหาที่เกิดขึ้น จากคู่กรณีนะครับ ก็คือเขาเรียกศัตรูศัตรู แม้ว่าผู้เขียนมีศัตรู สิ่งที่ผู้เขียนสนใจก็คือพระเจ้า ในข้อที่หนึ่งเขาบอกเขาจะขอบพระคุณพระเจ้าด้วยสุดใจ คำว่าขอบคุณด้วยสุดใจเนี่ย ไม่ได้หมายว่าศัตรูหมดไปแล้วนะครับ ปัญหาหมดไปแล้วไม่เลยเขาขอบคุณพระเจ้าด้วยสุดใจ ทำไมถึงกล้าขอบคุณด้วยสุดใจเพราะว่า มันจะมีการอัศจรรย์เกิดขึ้น การอัศจรรย์นี้ไม่ใช่การอัศจรรย์ทั่วไป แต่เป็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้าช่วยกู้เขาจากมือของศัตรู ทั้งทั้งที่เหตุการณ์แบบนี้ยังไม่เกิด แต่เขากล้าพูดเรื่องนี้เลยว่าการอัศจรรย์นี้มันจะเกิด แล้วเขาบอกว่าจะสรรเสริญพระเจ้า ด้วยสุดใจจะขอบคุณพระเจ้าด้วยสุดใจจะยินดีปรีดาในพระเจ้า เขาจะร้องเพลงถวายพระเจ้าคือเขามั่นใจมากเลยความมั่นใจตรงนี้ถูกตอกในข้อที่หนึ่งข้อที่สองพูดถึงความมั่นใจของเขานะครับและมันได้ถูกตอกย้ำอีกครั้งในข้อที่สิบบอกว่าคนที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์คือเขารู้จักพระเจ้าจริงๆเลยว่าพระเจ้าองค์นี้ยังไงก็ช่วยเขา นะ แล้ว ในระหว่างตั้งแต่ข้อสามมาจนถึงข้อเก้าเนี่ย เขาบอกว่าศัตรูของพวกเขาเนี่ยศัตรูของเขาแม้ว่าจะกดดันขนาดไหนศัตรูเหล่านี้ในที่สุดจะพินาศไปจะหันออกไปจากเขา แล้วในข้อที่ห้าพระเจ้าจะพิพากษาพระเจ้าจะจัดการศัตรูเหล่านี้ศัตรูจะถึงจุดจบ นะครับในข้อที่หกพูดอย่างนั้น แล้วเสร็จแล้ว การจุดจบของศัตรูเนี่ยมันจะเป็นการจุดจบที่ถาวรไม่ใช่จุดจบแล้วตอนหลังก็ขึ้นมาหาเรื่องอีกนะครับเพราะว่าในข้อที่เจ็ดข้อที่แปดพูดว่าพระเจ้าครอบครองเป็นนิจเมื่อพระเจ้าจัดการแล้วมันก็ผลลัพธ์ก็เป็นนิจเหมือนกัน ประเด็นอยู่ที่ไหนโอเคเรื่องนี้มีข้อหนุนน้ำใจเราทุกคนนะครับพี่น้องคือ เราอยู่ในโลกนี้แต่ละคนเนี่ยเราแต่ละคนล้วนมีปัญหาด้วยกันทั้งสิ้น คนที่ไม่มีปัญหาเนี่ย ก็คือคนที่อยู่ในหลุมฝังศพนะครับเขาไม่มีปัญหาหลุมใครหลุมมันไม่ต้องยุ่งกัน นะครับ แต่ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเรามีปัญหา แล้วปัญหาหลายครั้งเนี่ย ก็ทำให้เราเองรู้สึกแย่ลง จนบางคนพูดว่าไอ้ที่ฉันเป็นอย่างนี้เพราะว่าวันนั้นมันทำอย่างนี้ ที่ฉัน ต้องลำบากขนาดนี้เพราะว่า วันนั้นมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะก็คือมีปัญหาเนี่ย แต่สำหรับผู้เขียนในสิบข้อนี้เนี่ย เขาไม่ได้พูดเลยว่าปัญหานั้น เอ่อ ทำให้เขาผลลัพธ์เป็นยังไง ปัญหานั้นทำให้เขาเองแย่ยังไงเขาไม่พูดเรื่องนี้เลยนะครับเขาพูดว่ามีศัตรูก็จริงแต่ว่าผลลัพธ์ของเขาก็คือชัยชนะมั่นคงแล้วเขาจะยินดีปรีดาและเขาจะสรรเสริญพระเจ้า สิ่งที่เราสังเกตเห็นจากเรื่องนี้ก็คือว่า ผมอยากให้พี่น้องดูอย่างนี้ก็คือว่า นี่คือตัวเรา นี่คือตัวเรานะครับแล้วนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหาเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นบางคนที่ยากลำบากมากพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเอาแต่ความคิดเห็นส่วนตัว ไม่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นเอาแต่ได้อยู่ฝ่ายเดียวมีเหตุผลเฉพาะของตัวเองที่ใครๆก็เข้าใจไม่ได้ว่าทำไมต้องคิดกันแบบนี้หรือเอ่อภาระหนี้สินหรือปัญหาสุขภาพที่ยังลำบากอยู่หรือสภาพแวดล้อมที่มันยังแย่อยู่หรือที่ทำงานที่มันมันไม่ได้ดั่งใจปัญหามันมีทุกคน แล้วหลายครั้งเราพยายามที่จะให้ ปัญหาเหล่านี้ถูกแก้ไขถ้าเรามีสิทธิอำนาจในการจัดการมีอำนาจในการจัดการก็ทำไป ซึ่งเราแต่ละคนมีอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่าขอบเขตในการจัดการของเรามันมีแค่นิดเดียวเอง แต่ปัญหาที่เราเจออยู่มันเกินขอบเขตเราไปเยอะอยู่นอกสิทธิอำนาจของเราอยู่เหนือความสามารถของเราแล้วหลายครั้งเราพยายามจะทำให้มัน เป็นไปในทางที่ควรจะเป็น แล้วเราก็พบผลแล้วว่า มันไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยไปพูดกับคนบางคนก็ไม่เคยได้รับนิสัยมันก็ไม่ดีขึ้น ไปจัดการปัญหาบางอย่างมันก็ไม่เคยถูกแก้ไข แล้วเวลาเราทำอย่างนี้เรื่อยๆเวลาทำอย่างนี้เรื่อยๆหลายครั้งเนี่ยความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะแย่ลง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 ยิ่งคิดยิ่งคิดถึงปัญหาเมื่อไหร่เราก็ยิ่งแย่ยิ่งแย่ยิ่งแย่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่กรณีหรือเรียกว่าศัตรูของเราเนี่ยยิ่งคิดเราก็ยิ่งเจ็บใจยิ่งโกรธยิ่งไม่พอใจยิ่งรู้สึกว่าไม่แฟร์ ทั้งทั้งที่ ไอ้คนที่ควรจะแย่ลงไม่ใช่เรา ทำไมไม่ใช่เราก็เราไม่ได้ทำผิดอ่ะ ก็มันน่าทำผิดมันน่าสมควรจะรู้สึกแย่ แต่มันไม่รู้สึกแย่เลยเราคิดแค่ไหนมันก็ไม่แย่มีแต่เราแย่ลงอันนี้มันเริ่มแปลกแล้วไหมครับ แปลกเนาะ แล้วแล้วทำไมเราต้องแย่ลงอ่ะ เราไม่สมควรจะแย่ก็เราถูกก็ไม่สมควรจะแย่แต่ทำไมเราต้องแย่ลง ผู้ที่ทำให้แย่ลงคือตัวเราเองนะครับ หมายความว่ายังไงหมายความว่าปัญหาเนี่ยมันก็มีความหนักในระดับหนึ่งละ มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีความหนักต่อเราในระดับหนึ่งแล้ว แล้ว เอ่อเมื่อปัญหามันดำเนินไปมันก็หนักขึ้นล่ะ แต่เราเป็นคนที่ทำให้ปัญหามีน้ำหนักเป็นสองเท่า ไอ้ตัวที่สองก็คือวิธีคิดของเรานั่นเอง วิธีคิดของเราก็ทำให้ปัญหาเนี่ยมันหนักต่อเราเป็นสองเท่าถ้าเราไม่คิดมันก็จบแต่สำหรับคนทั่วไปที่ไม่มีพระเจ้า ไม่คิดไม่ได้อะแต่คิดแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นเขาก็แย่ลงแย่ลงแต่ผู้เขียนบอกแล้วว่าเรามีพระเจ้าผู้ทรงรักเราและชอบธรรมและยุติธรรม ผู้เขียนเลือกที่จะคิดว่าพระเจ้าช่วยแน่นอน เขาเตรียมสรรเสริญพระเจ้าเลยเขาเตรียมยินดีในพระเจ้าได้เลย สิ่งที่ผมอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องก็คือว่า ขอได้โปรด เมตตาปราณีกับตัวเองด้วย ปัญหามันแย่อยู่แล้ว อย่าทำร้ายตัวเองด้วยการคิดเพิ่ม ในสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ เพราะคิดอย่างนี้คิดไปเกี่ยวมันไม่ดีมันแย่มันไม่แฟร์มันเอาเปรียบมันขี้โกงมันโอ้โหมันไม่ยุติธรรมไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่เราจะแย่ลง เพราะเราทำอะไรไม่ได้อะถ้าทำได้ก็ทำไปสิแต่แต่เมื่อมันทำหมดแล้วแล้วมันทำอะไรไม่ได้ จงคิดถึงพระเจ้าแล้วจะมีคำสรรเสริญถ้าแม้ว่าการช่วยเหลือยังมาไม่ถึงมันก็ยังเสมอตัว ไม่ใช่ตกต่ำลงไปเรื่อยๆแต่ในพระเจ้า ยิ่งเชื่อพระเจ้าบอกว่าความเชื่อของเราคือการให้เกียรติพระเจ้านะครับเริ่มต้นกับความเชื่อดำเนินอยู่ก็โดยความเชื่อ ถ้าไม่มีความเชื่อจะเป็นที่พอพระทัยไม่ได้ ความเชื่อ ทำให้พระเจ้าทำงาน เมื่อเจ้าเชื่อเจ้าจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าคิดถึงพระเจ้าถ้าพระเจ้ายังไม่ช่วยก็เสมอตัวไม่ใช่แย่ลง แต่มากไปกว่านั้นเราจะได้กำไรเพราะเตรียมร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าได้เลยเตรียมยินดีในพระเจ้าได้เลย เพราะเราเป็นคนสำคัญของพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเราถ้าไม่ใช่วันนี้ก็วันหน้าวันแห่งความช่วยเหลือมาถึงแน่ๆถามว่าเมื่อไหร่ไม่รู้ แล้วรู้อะไรบ้างรู้ว่าจะช่วย ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ จัดการที่ความคิดของตัวเราเอง ขอได้โปรด อย่าทำร้ายตัวเองเพิ่ม ปราณีตัวเองด้วยนะครับการคิดนี่คือการโหดเหี้ยมต่อตัวเองมากเลยนะคิดแต่เรื่องแบบนี้ มันโหดเหี้ยมมากเลยเพราะมันแก้ไม่ได้แล้วเราจะแย่ลงแล้วมันไม่ใช่เราแย่ลงคนเดียวคนที่รักเรารอบรอบข้างข้างเราเนี่ยเขาจะมองดูเราด้วยความเป็นห่วงมากเลย จงหวังใจในพระเจ้ามองพระองค์เรื่อยๆถ้ามองเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเป็นอย่างผู้เขียนเลย ซึ่งพระคัมภีร์ได้พูดว่าข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระยาเวห์ด้วยสุดใจทั้งๆที่คำตอบยังมาไม่ถึงเลยนะครับ ขอความชื่นบานในพระเจ้าจะมีอยู่กับเรา จงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ขอเราร่วมใจอธิษฐานครับ สรรเสริญพระเจ้าสำหรับความเชื่อของผู้เขียนสดุดีในบทนี้นะครับที่ได้สอนเราทั้งหลายว่ามองพระองค์ เพราะในพระองค์มีคำตอบ นอกพระองค์ไม่มีคำตอบ ขอช่วยเราที่จะเป็นอย่างผู้เขียนคือมองพระองค์มองเห็นชัยชนะที่จะเกิดขึ้นมองเห็นการช่วยกู้เราไม่รู้ว่านานแค่ไหน แต่ขอช่วยเราที่จะมองที่นี่ ขอช่วยเราให้พ้นจากการทำร้ายตัวเอง โดยการตอกย้ำ ความยากลำบากที่เกิดขึ้น ให้หนักเป็นสองเท่า ขอพระเจ้าช่วยเราด้วยเถิดให้พ้นจากวังวนนี้ เจริญขึ้นสู่ความจริงในพระองค์ก็คือ พระองค์อยู่กับเรา พระองค์จะไม่ทิ้งเรา พระองค์จะช่วยเรา เราขอสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็พี่น้องเองก็ได้รับพระพรจากรายการ Living Life ของ cgntv นะครับถ้าพี่น้องเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็หนุนน้ำใจพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็สามารถแบ่งปันให้พี่น้องคนอื่นได้แล้วก็หากมีคอมเมนต์ใดๆอย่าได้ลังเลใจนะครับที่จะเขียนตอบสนองนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ